ไปไหนไปร้องคาราโอเกะเหรอ
ไม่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 
มัน
ไม่ใช่ช่วงที่มัน
พรุ่งนี้
มันไม่ปลอดโปร่งคุณเข้าใจไหม
เป็นอะไรไม่ปลอดโปร่ง
ต้องไปทำการบ้านส่ง
นึกว่าเป็นวันนั้นของเดือนไม่ปลอดโปร่งขอโทษนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ รู้ไหมอ่ะ
ผลปลาดุก
ผลปลาดุก
แซ่บนะ
ประเด็นคือมันเผ็ดไหม
แซ่บนะ
มันเผ็ดไหม
ไม่รู้ ได้อยู่นิดนึงได้อยู่ที่แปลว่า ได้เผ็ดนิดนึง
ไม่ดอก เออ
ขอบคุณมาก
กุ้งทอดกุ้งทอดเขาอร่อยจริง
น้ำ
ไม่ใหม่เลย
สาวสาวเสิร์ฟอาจจะอวบหน่อยนะ
พี่โอทาน
นี่
มาเดี๋ยวปูเอาเก้าอี้ให้
พี่โอพี่โอไม่เย็นก็ไปตลาดมาไปซื้อส้มเหมือนกัน
เออกุ้งทอดอร่อย
ไปตลาดเดียวแล้วแน่เดี๋ยวพี่โอ
พี่โอมานั่งพี่ปุ๊กนะพี่โอนั่งข้างพี่ปุ๊ก
เอาเสือจะเอาวงไหน
พี่โอหยุดเสิร์ฟเถอะมา
เออเก้าอี้มาตัวนึง พี่เสือให้พี่ให้พี่วินั่งข้างกุ้งได้ไหม
แล้ววีไปงาน
ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเนี่ยเออเนี่ย
ก็แต่ดูแลลูกสิเออมันเป็น
สะใภ้ลูกสะใภ้
เมื่อเช้าใช่ไหมก็ชอบเหมือนกันนะ เมื่อเช้าไม่ได้ทานเมื่อเช้าทานขนมจีนไอ้แกงลูกชิ้นปลา
แล้วเรา แล้วเราบอกหลานสะใภ้ไหน
พี่โอกินข้าวเยอะ
พี่โอแกไปเอาขนมจีน
เอาเหรอ
แต่นั่นแหละเอาข้าวมาแหละ
เฮ้ย
เสือข้าวอ่ะ
อยากเชียร์ดีมาก
เมื่อเช้าป่ะ เพราะเมื่อเช้าพี่ไม่ได้กิน
เป็นน้ำปลาหวานผมเล็งไว้แล้ว
เอาเลยเอาเอาเลย
อืม
ให้ดูไหนวะ
แม่ลูก
แล้วก็บอกเราเพิ่งกลับมา
ได้ได้แบบ
กุ้งฝอยอะก็ไปซื้อที่ตลาดนั้น
โหนั่งนี่
เนี่ยเสือมานั่งกับพี่นี่มา
กินไปไหม
ชิมขนมจีน
อะไรฮะ
ยังเหลืออีกเยอะไหมพี่โอ ทำไมเขาทำเยอะจัง
อันอันไหน
จีนน่ะ
เส้นหรือว่าน้
กุ้งเนี่ยแหละบ้านนี้
เพราะว่าของอ่ะ
ผู้ชาย
เผ็ดถึงใจ
โหเล่นพริกอย่างนั้นเลย
นี่คุณแกะให้เขาเลยสิ
ไม่ก็ให้เมียเขาแกะสิคุณไม่ให้เราแกะได้ไง
แต่เราว่านะ
อันดาถึงไหนเลย
เราว่าเขาจะได้กินอะถ้าคุณแกะให้กิน ถ้าเขารอเมียเขาอาจจะไม่ได้กิน
ก็เรื่องของเขา
ใครวะนี่
เราต้องเอาตัวเราให้รอดก่อน
ฮะ
เมียมาแล้ว
เหลือ
มาแล้ว
ไม่เขาก็แกะกินเองเป็น
เออเนาะ
อ้าวมามาที่
เขาแกะเป็นเนี้ยถ้ามีมี
เดี๋ยวไว้กันเดี๋ยวผมจะอร่อยไหมเดี๋ยวส่งกลับ
เมื่อวานหนูกินแล้ว เมื่อกี้
มันจะอร่อยตอนไหนนะตอนใกล้จะหมด มันจะข้นๆไง
พี่เหมียวคะพี่เหมียวเลื่อนกุ้งให้ปุ๊กนิดนึงถ้าปุ๊กเหยียบไป
อะไรค่ะ
ที่กรุงเทพ
ว่าละก็ลูกชายคุณเอาไปเลยถ้วยหนึ่ง
แต่ละคนละคน
เดินสะบัดไปแล้ว
สามถ้วย
สะบัดไม่เท่าไหร่สะบัดตูดไปด้วย ก็ดูสิลูกอ่ะเอาไปเลย
เหมือน
อ่ะ
เหมือนละครเลยไหมฮะ
เออ
ในถุงละสามสิบ
เหมือนละครอะไรนะ
ขายได้ยังไงเนาะ
ตัวร้ายเลยไม่ใช่ตัวร้ายที่สวยกว่า
ปึ๊บปึ๊บ
ก็เลยสะบัดเลย
ปึ๊บปึ๊บแรกที่นั่งกับลุงไหม
วันนี้
เมื่อกี้เราเดินกันมา
พี่ปุ๊กกดพี่เพิ่มแล้วด้วย
พี่ปื้มบอกป้าโอตัวนี้
อ่าเสร็จเลย
มีมันนี่เลย
เอาแล้ว
เนาะ
เอาแล้ว
ป้าปุ๊กก็สวยเหมือนกันนะ
อะไรนะ
ป้าปุ๊กก็สวยเหมือนกันนะ
อุ้ยจริงเหรออุ้ยดีใจอ่ะ
แต่เขาเรียกพี่ว่าป้าแล้วนะ
ป้า
คนเสียใจกันหมด
พี่หนุ่มมาแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วเพิ่มเสียใจไปแล้ว
น้องเขาถามว่า
เสียใจไปแล้ว
เสือประมาณกี่โมงจะได้ให้รถอพปลคอยอำนวยความสะดวกปากทาง
แปดโมงครึ่งครับ
แปดโมงครึ่งใช่ไหมเทศบาล
เพื่อน
แปดโมงครึ่ง
ไม่เพื่อน
เฮ้ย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 ไหมเนี่ย
มีคนยู
ไหน
อ้นอยู่ไหมอ่ะ
เสื้อฟ้า
ไม่มี
ไม่มีคนเข้านะ ไม่มี
เข้าใกล้หนูได้หรอ
น้องมันทานข้าวกัน
ไม่คนเสื้อฟ้าอ่ะแล้วใครอยู่
เขาบอกคนอยู่คนอยู่ตกใจ
อ้นอยู่กินเลยมาเห็นอ้นอยู่
อ๋อเออตกใจถามว่าลูกไม่หนู
ไม่ไม่อ๋อมาแล้วก็เอาถ้วยตักข้าวตรงนู้นเลยพ่อ
ใช่ไหมเลย
บุฟเฟ่เลย
มาใส่เสื้อใหม่จะมาสวยเนาะ
ที่เดินมานี่คือช่าง
เสือพรุ่งนี้เขาแปดโมงครึ่งคือตื่นหรือแปดโมงครึ่งคือออก
คิวจะออก
เอาแล้ว
ได้ข่าวว่าขามาบอกว่าจะออกตีสามไม่ใช่หรอ
สี่ห้า
พี่ปูก็ฟังผิด
ก็ป๋าบอกว่าอะไรนะจะออกตีสาม
โอ้ยอย่าไปเชื่อป๋าป๋าว่า
ว่าแปะอาร์ต
ไม่ว่าว่าเขาไม่เป็นไรแล้วเพราะว่างานงานเขาจบแบบ
งานก็จบแล้ว
ไม่งานเขาจบแบบไอ้นี่ด้วยไงจังหวัดสวยงามไงเขาก็เลย
กะไม่มีงานต่อไปใช่ไหมงั้นหนูถอนตัวแล้วนะ
เฮ้ย
จากวงการหนูบล็อกทุกคนละ
โอเค
งอน
งอนใครงอนปื้ม
ไม่งอนพ่ออาร์ต
งอนพ่ออาร์ตโอเคโอเค
ดีที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณเออไม่เห็นคุณในเฟซบุ๊กเลยเราไม่ถูกบล็อกเลย
เดี๋ยวเราก็ออกจากไลน์
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพอเรารับปริญญาเราเข้ามาใหม่
เออเออ
จะได้ได้ของ
อ๋อเราจะไปทำวิทยานิพนธ์ เราจะไปทำวิทยานิพนธ์
เอาอย่าง
ทำแล้ว
เงินเดือนไปอยู่
ได้ไอเดียใช่ไหม
เออแล้วเขาก็บอกว่าเงินเดือนเขาไปอยู่ไหนหมด
ทำแบบ stand-in แบบพี่หนุ่มที่มันเป็นรูปแล้วก็ถ่าย
เดี๋ยวนายนะเดี๋ยวช้า
กินเฮ้ยกินปลาหวานก่อน นานที่กินที
ไม่แผ่วนะ
เป็น เอฟ ซี
หรอ
แค่นี้พอแล้ว
เออแค่นี้พอแล้ว บีบีอาร์มันไม่ได้อยู่ในเฟซ
อร่อยไหมพี่ปลานี่อร่อยนะ
อะไรนะพอไปเซเว่น
ปลานี่อร่อย ปลามันแห้งๆกรอบๆดิกินได้ทั้งตัว
ก็ขยัน
ร้านเดียวกันขยันเออปลาเนี่ยกินได้ทั้งตัว
ชิมหมูเลยยัง
เห็นเห็นบอกพอแล้วแล้วพอ ไม่พอแล้วแล้วเดี๋ยวก็มีถ่ายรูปมาอีกแล้ว
เขาจะสะสมเป็นคอลเลคชัน
นี่ไงพี่หนุ่ม
พอแล้ววันนี้พอแล้ว
เออพอแล้วอ๋ออ๋อพอสำหรับวันนี้ใช่ไหมโอเคโอเค
ได้เลยค่ะ พี่ปู
ไม่มี
เอาไอ้นี่
ใจไม่อยู่
ต้องไหม
ใช่เห็นลูกสาวบอกไปกับสาว
พี่หนุ่มทานอะไรได้คะ
ได้ได้หมดเลย
นะพี่
ครับ
เอานี่มา
มื้อ มื้อเย็นปกติไม่ไม่ทานไม่เยอะ
ไม่ต้องเกรงใจทุกภาพ
ไม่ต้องเกรงใจต้องมา
ทำตัวตามสบาย คิดว่าตัวเป็นบ้านของตัวเอง
เจ้าภาพตื่นอย่างน้อยเจ้าภาพเนี่ย
จอบอยู่มั่ง
หกโมงน่าจะยัง
นี่ทำไมมันสะดุดอ่ะ
อะไรนะสะดุ้งตื่นก็โดน
น่าน่าจะน่าจะน่าจะตื่นนะ เพราะว่า ตอนนี้ทุ่มใช่ไหมนู่นก็ใกล้เช้าอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวก็มา
ไม่รู้ตั้งใจ
แป๊บเดียวแหละ
น้ำแม่น้ำไม่ไม่เอาน้ำยาเพิ่มไหม
ไม่ไม่หลับไม่นอนสองวัน
บินกลับมาทำ
เขาทำน้ำพริกกระเดาด้วยนะ
อืมเหรอ ไม่เห็น
เออทำไมมันสะดุดอ่ะ
เห็นไหม
ทำไมมันสะดุด
แล้วน้ำเขาอย่างกับน้ำเขาอย่างกับขายแบบเหมือนร้านอาหาร
เมื่อเช้าพอวางจากเราก็ไปโทร
หา พาไปดูเหรอ
ก็คือโทรหาเราโทรวาง
หมูเต๊ยังที่อยู่อร่อยมากหมูเต๊อร่อยมาก แรกขายไม้ละห้าก็ยี่สิบไม้ร้อย
เดี๋ยวไลฟ์